ให้ชีวิตไม่มีลิมิต
สวัสดีครับนี่คือรายการ
สวัสดีค่ะ
Guitar Road
ถนนของคนดนตรีนะคะ
ครับคนอาจจะสงสัยว่าที่นี่คือที่ไหน ร้านอะไร ที่นี่คือ
แซกโซโฟนนะคะ
แซกโซโฟนมีบรรยากาศอย่างนี้ด้วยนะฮะ วันนี้เราก็จะมี น้องๆ จากทางบ้านที่จะมาประชันกันในเพลงโคเคนเหมือนเดิมนะฮะ ก็รอลุ้นกันว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าที่สำคัญวันนี้
ใช่ค่ะ
guest พิเศษของเราวันนี้ก็คือ
พี่แมวชื่อซาปานพุ่มวู
เย้
แล้วนอ่กจากพี่แมวนะคะเราก็มาเล่นกับวงที่เล่นแนวบลูส์อยู่ประจำที่ร้านแซกโซโฟนนั่นก็คือพี่เป็ด
ใช่ ฮะก็ลองดูว่าวันนี้พี่แมวจะมาเล่นเพลงของ eric clapton จะเป็นยังไง
จะเป็นเพลงอะไรนะคะ
ใช
แล้วก็พี่เป็ดที่เล่นอยู่ที่นี่จะเล่นเจ๋งขนาดไหนนะคะและคนที่แข่งขันจากทางบ้านจะ battle กันมันขนาดไหนวันนี้ก็ต้องคอยติด่ตาม
่ ฮะ อ่า ใช โอเค เราลองไปชมบรรยากาศกันก่อนแล้วกันนะฮะ
ค่ะไป
ไป
ตอนนี้นะคะก็นั่งอยู่กับพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มค่ะ สวัสดีค่ะพี
สวัสดีครับสวัสดี
่
สวัสดีครับ
ครับ
ถามถึง eric clapton หน่อย แต่พี่อย่างพี่แมวที่สงสัยต้องถามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีดนตรีหรือว่า
ครับ ครับ
แนวทางของการเล่นของ eric clapton พี่คิดว่าไงพี่
ครับ eric clapton เขาจะมี character อยู่อย่างหนึ่งคือหนึ่งเขาไม่ใช้โน้ตเยอะ
ไม่ใช้โน้ตเยอะ
คือถ้าเรามองเราแยกเป็นสองเรื่องว่าทางด้านเทคนิคกับอารมณ์เอริกแคลปตันจะเน้นในเรื่องอารมณ์มากกว่า
ฮะ อืม
ในทางเทคนิคเนี่ยผมรวมถึงในเรื่องของทฤษฎีดนตรี พวก lick line ต่างๆแคลปตันจะไม่ซีเรียสเรื่องนั้น
อืม ฮะ ไม่ซีเรียสเลยก็คือไม่ค่อยมีอะไรยากๆมากมายเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เขาใช้คือเขาใช้โหมดที่เขาใช้เนี่ยเขาจะใช้อยู่แค่1หรือ2โหมดคือ major กับ minor เท่านั้นเอง
อืมเท่านั้นเลย อืม
จะไม่มี Mixolydian จะไม่มี Lydian นู่นนี่นั่นอะไรให้ยุ่งยาก
อืม อืม
แล้วบางครั้งเขาก็จะใช้เขาเรียกว่าโหมด mixture ก็คือว่าสลับกันทั้ง minor และ major ในเวลาเดียวกัน
อืม
บางคนก็อาจจะเรียกว่าเป็น blue scale อะไรเงี้ยฮะมันจะเป็นลักษณะนั้นครับ
บลูส์ สำหรับเด็กที่เรียนดนตรีหรือว่าเด็กที่กำลังจะหัดเล่นกีตาร์ผมว่าจริงๆแล้วคือแนวของ eric clapton นี่ถือว่าเป็นน่าศึกษาใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับเขาเป็นต้นฉบับของแนวบลูส์คือจริงๆแล้วโอเคถ้าว่าบลูส์จริงๆแล้วก็คือ BB King อะไรเงี้ย
ฮะ
ค่ะ
นะฮะซึ่งคลาปตันก็นับถือ
ฮะ
BB King เป็นปรมาจารย์เป็นอาจารย์ของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่
อืมฮะ
ฉายาของเขานี่คือ slow hand
โซฮะ
เขามีสไตล์การเล่นที่บอกว่าเนิบๆช้าๆ
ฮะ
บางครั้งลูกโซโล่เหมือนจะฟังดูว่ามีการเล่นเร็วแต่มือเขาจะดูเหมือนไม่ค่อยขยับ
ได้อารมณ์
ถ้ามือไม่ค่อยหยับใช่ใช่เลยฮะ
อ่าใช่ครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่า slow hand
ฮะ
นะครับ
แล้วสำหรับเปรียบเทียบพี่ถ้าเกิดพี่เคยฟังแนวดนตรีแนวบลูส์คนอื่นเนี่ย eric clapton จะมีความแตกต่างกับคนอื่นยังไงพี่
ครับ ก็มีความแตกต่างค่อนข้างชัดเจนนะครับคือเขาจะเล่นเขาจะไม่ค่อยข้าม octave มาก คือเขาจะอยู่ใน
อ๋อ
octave เดียว
ออกเซปเดิมเลย
ใช่หรือ position เดียวอย่างมากก็ move แค่ไม่เกิน 2 position แต่ว่าอย่างบางคนเนี่ย
อ่า อ่า อืม อืม
ไม่ว่าจะ Stevie Ray Vaughan หรืออะไรเงี้ยโอ้โหเขาจะแบบเทคนิคเพียวพาวแบบข้าม octave อะไรเงี้ยครับ
อ่า จะข้าม octave อ่าอ่า แล้วถ้าเกิดทางแจ๊สอะพี่
ครับ
ทางแจ๊สจะมอง eric clapton เป็นยังไงพี่ที่ถ้าเกิดแบบมันจะมีค่าเป็นบลูแจ๊สบ้างไหมพี่หรือว่า
ครับมีก็อย่างมีช่วงยุคที่พอเขาเริ่มเอา Nathan East มาเล่นเบสด้วยเนี่ย
ฮะ อ่า
สีสันของดนตรีเขาก็เริ่ม แตกต่างไปจากtraditional blues มากขึ้นคือ traditional blues ก็คือ
ฮะฮะ
blues แบบดั้งเดิม
ดั้งเดิมฮะ
คือเขาจะเริ่มมีความเป็นmodern blues หรือว่า jazz blues เข้ามาผสม
นอเริ่มมีบ้าง
คือคอร์ดเนี่ยก็เริ่มมีใช้โน้ต tension อะไรเยอะมากขึ้น
อ่า อ่า
แต่ว่าคอร์ดสวยหรูก็จริงแต่ลายการโซโล่ของแคลปตันยังเหมือนเดิม
ฮะ ยังเหมือนเดิมอืมเป็นการคอร์ด
ฮะคือเขาจะไม่ได้เคลื่อนทำนองไปตามคอร์ดสักเท่าไหร่ เขาจะเน้นการสื่อสารของอารมณ์เป็นหลักอย่างเดิมเหมือนเดิม
อืมอารมณ์เป็นหลักอย่างเดิมเพราะว่าจริงๆผมก็สังเกตว่าเพลงของ
ฮะ
eric clapton นี่คอร์ดนี่ค่อนข้างไม่ใช่บลูธรรมดาละใช่ไหมพี่คอร์ด
ใช่ยุคหลังๆเนี่ยเริ่มไม่ใช่บลูส์ธรรมดาแล้วโดยเฉพาะ
มันจะ change คอร์ดเปลี่ยนคีย์ใช่ไหมพี่
ใช่ ยุคที่เขาเริ่มมาเล่นกับ Babyface อะไรเงี้ยฮะ
อ่า ฮะ
อันนั้นก็เริ่มแบบว่ามีคอร์ดที่เริ่มแปลกๆ
อืม
แปลกหูที่ไม่ใช่บลูส์แล้ว
อ่าแล้วก็มีช่วงที่เป็นครีมช่วงที่เป็นร็อกเนี่ยก็จะมียิ่งชัดเลยคือคอร์ดนี่ก็จะไม่ใช่บลูส์อะ
นะฮะ ครับแต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือว่าไม่ว่าคอร์ดจะเปลี่ยนไปยังไงก็ตามหรือว่า
เดิม
rhythm จะเปลี่ยนไปยังไงก็ตามแต่ว่าแคลปตันเนี่ยยังคงความเป็นแคลปตันอยู่เหมือนเดิม
อ่า
แล้วพี่แมวครั้งแรกที่พี่แมวฟัง eric clapton พี่แมวจำได้ไหมว่าเพลงไหนแล้วพี่แมวทำไมถึงชอบอะไรเงี้ย
ผมฟังครั้งแรกเลยเนี่ยรู้สึกจะ Lay Down Sally มั้งฮะ Lay Down Sally ซึ่งมันเป็นเพลงแนวแบบ country หน่อยผสมคือเป็นบลูส์แบบ
อ่า
country อะฮะ ซึ่งผมฟังดูแล้วผมก็แกะพยายามแกะลูกโซโล่ตามซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเขาเรียกว่า
แกะด้วย
ลีลาการโซโล่ของเขามัน bouncing อ่ะคือมันเด้งเด้งอ่ะ
อ่าฮะ
เอออันนี้ผมชอบมากซึ่งแบบว่าเขาก็ไม่ได้เล่นเร็วอะไรมาก
อ่า ฮะ
ทั้งที่จังหวะมันก็แบบสนุกสนาน
เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวก็จะมีน้องๆที่เป็นเด็กรุ่นใหม่นะฮะ
อ่
น้องเห
ที่มา
า
รอคะ
แจม
น้องไหมคะวันเนี้ย
ก็เป็นรุ่นพี่แต่วันนี้ก็อาจจะมีอายุหน่อยนะฮะ
<laughs>
น้องๆเหรอพอดู
แต่เขาเป็นสาวกของ eric clapton เหมือนกันนะฮะวันนี้ก็จะเป็นการประชันกันในเพลงโคเคน
ตัวจริงทั้งนั้นเลยใช่ไหมวันเนี้ยเออ
ใช่ตัวจริงทั้งนั้นเลยฮะสาวก eric clapton ทั้งนั้น
ครับ
แล้ววันนี้จะต้องให้พี่แมวเป็นกรรมการด้วยนะฮะโอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่แมวครับสวัสดี
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับ
ะพี่แมว
Guitar Road ถนนของคนดนตรี รายการที่จะพาคุณไปซอกแซกหาร้านดีๆ ดนตรีดีๆ พบกับการเดินทางของผม เอกแบล็คเฮดและมิเชล ไปพร้อมกับการขึ้นแจมกับวงดนตรีแบบสดๆ ทาง YouTube Play ทุกวันพฤหัสบดี 4 ทุ่มครึ่ง ดูย้อนหลังกันได้ที่ youtube.com/guitarroadtv และ youtubeplay.com ติดตามข่าวสารได้ที่ facebook.com/guitarroadtv
ความสุขสร้างได้ง่ายๆ สนุกกับการทำดี เบียร์เป็นเหตุให้พิการและเสียชีวิตได้
ชีวิตต้องไปให้ถึงที่เราต้องการฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย วันนี้แม้มันเหนื่อยล้าเพียงใด สุดพลังที่มี จะคิดหาหนทาง จะฝ่าฟันไปให้ถึง จะขอทำทุกอย่าง ก็คิดให้ชีวิตไม่มีลิมิต โอ้
สนใจติดต่อโฆษณาโทร 02 246 0070 ต่อ 110 หรือ 111
ก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ชนะไปด้วยกัน สิงห์ คอร์ปอเรชั่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ตอนนี้นะคะ เราก็นั่งอยู่กับพี่เป็ดนะคะ วงพี่เป็ดชื่ออะไรนะ
เป็ดแบน
เป็ดแบนนะคะเป็นวงที่เล่นแนวบลูส์อยู่ที่
เป็นบลูส์ครับร้านแซกโซโฟนผับครับ
ทุกวันไหนบ้างพี่
เล่นประจำที่นี่วันศุกร์เสาร์
พบกันได้3 ทุ่มเป็นต้นไปใช่ไหมพี่
3 ทุ่มถึงประมาณ5 ทุ่มครึ่งครับ
นะวงพี่เล่นแนวอะไรฮะเล่นแนวนะ
ก็จะหลักๆก็เป็นบลูส์นี่แหละครับแต่อาจจะมีผสมร็อกบ้างตอนรุ่งดึกๆอาจจะมีร็อกผสมบ้างแต่หลักๆ main ก็จะเป็นบลูส์
ในฐานะนักดนตรีบลูส์เนี่ย eric clapton พี่รู้สึกยังไง eric clapton ครับในฐานะนักดนตรีบลูส์
ก็เป็นศิลปินที่ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของความเป็นดนตรีบลูส์นะครับแต่ว่าจุดเด่นของแคลปตันที่ผมคิดว่าเขาเด่นเนี่ยก็คือเขาผสมผสานกับความเป็น popular ได้ด้วยคือมันก็สามารถสร้างงานที่มันป๊อปติดหูคนฟังได้ในขณะที่มันก็มี เรียกว่า theory ของความเป็นบลูส์อยู่เยอะพอสมควรค่อนข้างจะชัดเจน
แล้วเพลงแรกที่พี่ฟังของ eric clapton ที่พี่จำได้ที่พี่แบบเฮ้ยเพลงนี้โดนอ่ะอยากแกะ
โอ้ น่าจะ Wonderful Tonight นี่แหละ คือฟังแต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าเป็นเพลง
คือใคร
ใช่แต่ว่าเคยนับจำได้ว่าฟังเพลงนี้ตั้งแต่เด็กเคยหัดเล่นเคยแกะอะไรเงี้ยมาเริ่มรู้จักแคลปตันจริงจังจริงๆอ่ะน่าจะเป็นชุด Unplugged MTV Unplugged
เอาแล้วถามทางเกี่ยวกับอิทธิพลของ eric clapton เกี่ยวกับนักดนตรีกลางคืนทั่วๆไปครับ
เล่นดนตรีกลางคืนมาเนี่ยก็10 กว่าปีครับก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นบลูส์คือเริ่มแรกก็เล่นเพลงป๊อปเพลง
ทั่วไป
ทั่วไปเนี่ยอะไรเงี้ยก็มีเพลงแคลปตันที่คนขอประจำเลยกัน Wonderful Tonight Tears in Heaven Layla อะไรอ่ะเยอะแยะมากมายหรือแม้กระทั่งเพลงที่แคลปตันอาจจะไม่ใช่เป็นต้นฉบับแต่เอามา cover แต่ว่าคนรู้จักจากเวอร์ชันของShot the Sheriff ก็ดีหรือ Knocking on Heaven's Door ก็มีเวอร์ชันแคลปตันด้วยคือมันสังเกตได้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจเพลงบลูส์ซะทีเดียวแต่เขาชื่นชอบในความเป็นแคลปตัน
เออใช่ใช่ใช่
ชอบแคลปตันก็เลยมีเพลงแคลปตันอยู่ในวงต่างๆกลางคืนที่เป็นฝรั่งทุกที่
ใช่
ผมขอบอกเลยว่าทุกที่จริงๆนะที่เล่นเพลงสากลเนี่ยจะต้องมีเพลง eric clapton
ผมยังเคยคุยขำๆกับเพื่อนเลยว่า นักดนตรีกลางคืนทุกคนเนี่ย ต่อให้ไม่เคยเล่นเพลงนี้แต่พอบอกให้โซโล่เพลงนี้จะต้องเล่น lick ได้ Wonderful Tonight เนี่ยจะต้องเล่นได้
ใช่เพลงโคเคนเนี่ยนะนักดนตรีจะต้องได้
Cocaine ก็ด้วยใช่โคเคนด้วยถึงจะไม่เคยเล่นแต่พอบอกให้เล่นหน่อยมันต้องเล่นได้แน่นอน
นี่แหละความมหัศจรรย์ของ eric clapton นะฮะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวก็จะมีน้องๆขึ้นมาแจมกับพี่ด้วยนะครับแล้วก็มีพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มมา
ใช่
โอ้ยินดีมากเลยครับ
แจม ฮะ
เต้นมาก
I can feel your
When I lie in my bed, there's too much confusion going round through my head. That it made me so angry. Till the friends feels over. 'Cause I never get it over. Yeah. As I know now, I never learned. Oh, love. Oh, love.
ชีวิตต้องไปให้ถึงที่เราต้องการฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย วันนี้แม้มันเหนื่อยล้าเพียงใดสุดพลังที่มี จะคิดหาหนทางจะฝ่าฟันไปให้ถึง จะขอทำทุกอย่างคิด ให้ชีวิตไม่มีลิมิต โอ้
ความสุขส่งให้กันได้ สนุกกับการทำดี เบียร์เป็นเหตุให้พิการและเสียชีวิตได้ ความสุขอยู่ด้วยกันได้ สนุกกับการทำดี เบียร์เป็นเหตุให้พิการและเสียชีวิตได้
สิ้นสุดทุกการรอคอย ถึงเวลาปลดปล่อยพลังงานวงร็อกระดับหัวแถวที่ระเบิดความมันมาแล้วทั่วโลก Sing Corporation PMG Presents 30 Seconds to Mars Live in Bangkok เสาร์ที่ 5 เมษายนไบเทคบางนา ขายบัตรที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ สนับสนุนโดย 30 Seconds to Mars Live in Bangkok เจอกัน
นี่คือรายการเพลงที่เปิดเพลงตามใจคุณที่สุด ไม่ว่าคุณจะอยากฟังเพลงรัก เพลงร็อก เพลงช้า เพลงเร็ว คุณขอปุ๊บ เราเปิดปุ๊บ ย้ำอีกครั้ง คุณขอปุ๊บ เราเปิดปุ๊บ เพราะเราคือรายการขอปุ๊บ เปิดปุ๊บ เพียงแค่คุณเข้ามาที่ facebook.com/youtubeplaytv คุณขอปุ๊บ เราเปิดปุ๊บ เพราะเราคือรายการขอปุ๊บ เปิดปุ๊บ
ให้ชีวิตไม่มีลิมิต
ค่ะตอนนี้นะคะก็คือรายการ Guitar Road จะมีผู้เข้าแข่งขันนะคะ เพื่อชิงกีตาร์รุ่นเดียวกับ eric clapton มูลค่า 120,000 กว่าบาท วันนี้นะคะก็เลยจะมาแข่งกันที่นี่หนึ่งคู่นะคะ ก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมเราดูเพลงโคเคนนะคะจากหนุ่มๆสองท่านนี้นั่นก็คือพี่หนุ่มนะคะขอเชิญคุณหนุ่มขึ้นเวทีแล้วก็คุณเบนซ์ค่ะ
If you wanna hang out, you got to take her out, cocaine. If you wanna get down, down the ground, cocaine. She don't like, she don't like, she don't like cocaine. It's cocaine. If you got bad news, you want kick them blues, cocaine. When your day is done, you wanna ride on cocaine. She don't like, she don't like, she don't like cocaine. It's cocaine.
ขอเชิญพี่แมวกลับขึ้นมาบนเวทีนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่แมวมาตัดสินนะคะว่า
ยอมรับว่าตัดสินยากมากนะครับ
อือฮึ hard decision.
ถ้าเราจะเอาเกณฑ์ในเรื่องของทฤษฎีดนตรีอะไรเงี้ยเราคงไม่เอามาจับอะไร เพราะว่าเพลงบลูส์เนี่ยเป็นเพลงที่เน้นอารมณ์ จริงๆแล้วทั้งสองคนผมชื่นชมในฝีไม้ลายมือมากนะครับ ถ้าเอาอารมณ์บลูส์หรือว่าความถึงในเรื่องของอารมณ์จริง ๆ แล้ว ผม ให้คุณหนุ่มครับ ไม่ได้หมายความว่าเบนไม่เก่งไม่ดีนะฮะซึ่งอันนี้เราก็ถือว่าเรามาร่วมสนุกกันแล้วกันนะฮะ
คุณเบนไม่มี ไม่มีเลย โอ้โห พี่แมว
โอ้โห
ความรู้สึกกรรมการก่อนดีกว่า
ครับ หัวใจจะวายครับ ดูพี่หนุ่มเล่นแล้วนี่แบบว่า โอ้โห สุดยอดอ่ะ
แต่คุณเบนซ์ก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ
คือ ใช่ฮะใช่คือสองคนนี้มีลีลาที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คือไม่ได้แปลว่าใครเหนือกว่าใครแต่ว่า
ไม่มีเลย
บังเอิญว่าในธีมของความเป็น eric clapton เนี่ยความเป็นบลูส์เนี่ยความชัดเจนในเรื่องของอารมณ์ที่พี่หนุ่มเขาส่งออกมา เหมือนเขามีความมั่นใจเกินร้อยเป็นไงฮะตอนนั้นรู้สึกยังไงครับรู้สึกคุณเบนรู้สึกไงฮะ
ก็พี่ก็ดุดันมากนะ
ดุดันมากใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วพี่หนุ่มอะคะรู้สึกไงเวลาเห็น
ก็สนุกฮะสนุกคนละ feel กัน
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาร่วมในรายการวันนี้
โอ้ ครับ
แล้วก็สุดยอดจริงๆ เป็นคู่ที่แบบตั้งแต่ดูมาคู่นี้แบบ หนูดีใจที่หนูไม่ใช่พี่มากอะวันเนี้ย ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ยังไงก็เราไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่งานวันงาน
ครับ
eric clapton รวมไปถึงคุณเบนซ์ด้วยเจออีกทีพี่แมวด้วย
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณนะคะ
สุดยอดมือกีตาร์ระดับโลกของมิสเตอร์สโลแฮนกับคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ในไทย Eric Clapton Live in Bangkok 2 มีนาคมนี้ Impact Arena เมืองทองธานี จำหน่ายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา เริ่ม 12 มกราคมนี้ สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน สิงห์คอร์ปอเรชั่น และ BEC Tero Entertainment